ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าบริเวณนะคะของต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยด้านหน้าเลยนะคะจะมีเสาหินตรงนี้ที่เราเรียกว่าแท่นวัชระอาสน์นะคะก็จะเป็นแผ่นหินนะคะสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำเป็นรูปนะคะแก้วแหวนเงินทองเหล่านี้นะคะมีประชาชนทั่วไปนะคะเชื่อว่าถ้าเอาหน้าผากไปสัมผัสกับหินตรงนี้แล้วเนี่ยความทุกข์ความโศกนะคะหรือความเครียดที่มีอยู่ในหัวสมองเราก็จะลอดปลอดโปร่งไปแล้วก็ขอสิ่งขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงบริเวณนี้นะคะบางท่านก็เอามือไปสัมผัสนะคะแต่ที่ต้องสร้างแท่นวัชระอาสน์ตรงนี้ก็เพราะว่า สาธุชนบางท่านเนี่ยก็จะเอาน้ำเอาน้ำนมวัวนะคะมาลดลาดตรงบริเวณนี้เนื่องจากต้นโพนี้เป็นต้นที่สามแล้ว ต้นที่สี่แล้วนะคะต้นที่หนึ่งเนี่ยก็ จะมีประวัติมากมายค่ะเดี๋ยวเราจะเล่ากันในตอนต่อไปตอนนี้พาแม่ไปทำบุญก่อนนะคะเนี่ยค่ะเขาจะเอาหัวแนบไว้แบบนี้นะคะศีรษะของเขาก็จะรู้สึกเย็นเย็นมากๆเลยนะคะอ่าแล้วความร่มเย็นก็จะบังเกิดค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะพาแม่ไปไหว้พระพุทธเมตตานะคะแล้วก็จะไปถวายดอกบัวต่อพระองค์ท่านนะคะแต่เนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะเอากล้องถ่ายทำเข้าไปข้างในได้นะคะก็เดี๋ยวให้พี่แดงอยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยวเล็กจะไปวางดอกบัวก่อนค่ะ แม่ตอนนี้เขากำลังมาขายใบโพให้นะคะเราไม่แน่ใจว่าใบโพนี้มาจากที่ไหน
Morning bela na first time morning bela.
ใบโพจากที่ไหนเนี่ย Which one?
One pack.
Which which tree? This one?
No, they are hot season na, hot season. March, April, na the fly the all leaves na I put and the water is dropping.
Why too much?
No, no, not too much.
Not many because uh, that's one อ่ะ
Yeah, I give them money, means donate, little donate me.
แม่จ๋าอันนี้เราซื้อใบโพนะคะเราจะไปฝากเพื่อนนะคะแล้วก็ฝากคนที่เรารู้จักเพราะอันนี้เขายืนยันนะคะว่าเป็นใบโพจริงๆจากต้นใหญ่นู้นเลยนะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงได้มาตอนแรกคิดว่าเขาหลอกน่าจะเป็นต้นโพแถวนี้มากกว่าเขาบอกว่าเขาให้เงินกับผู้ดูแลข้างในค่ะแล้วก็เก็บใบโพเหล่านี้มานะคะแล้วก็ เอามาทำแบบเนี้ย <laughs> นะคะเป็นใบแห้งๆแล้วนะคะแล้วให้เรากลับไปบูชาค่ะ ก็อยู่ที่ใจเนาะเพราะว่าอันนี้คือเป็นของสูงของมีค่าก็จะเอาไปกับแม่ด้วยนะคะแล้วก็ ให้แม่เอาไปฝากพวกเราทุกคนนะคะที่นู่นนะคะค่ะแม่ตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านนางสุชาดากันนะคะก็คือไปเที่ยวนะคะแล้วก็ไปสำรวจเส้นทางก่อนนะคะ ประวัติของนางสุชาดานะคะ จริงๆนางสุชาดาเนี่ยเป็นคนรวยนะคะ เป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีเลยนะคะ แล้วก็ที่เป็นผู้ที่นำข้าวมัทุปายานะคะ มาถวายแด่พระพุทธเจ้านะคะ สาเหตุที่นางเอามาถวายก็เพราะว่านางแก้บนค่ะ เพราะว่านางได้แต่งงานกับ เศรษฐีนะคะ ที่รวยเหมือนกันแล้วก็ เป็น วรรณะเดียวกันนะคะ และที่สำคัญคือนางได้ลูกชายเป็นคนแรกค่ะ ก็เลยเอาอาหารนะคะ มาถวายใส่ถาดทองให้กับพระพุทธเจ้าค่ะ แต่บังเอิญพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งแสดงซึ่งทรงบำเพ็ญธุรกิริยานะคะ ที่เขาดงดงคัสสิริแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยคิดว่าน่าจะมีวิธีอื่นนะคะ แต่ว่าพอ นางสุชาดาเอาข้าวมัทุปายาตมาถวายนะคะ ก่อนที่จะ เสวยนะคะ ก็ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าเกิดพระองค์จะสำเร็จอรหันต์นะคะ จะตรัสรู้แล้วก็ลุบรรลุ ตรงนี้ได้เนี่ยผ่านพ้นไปได้นะคะ พระองค์ก็อธิษฐานว่าขอให้ถาดลอยทวนน้ำอะค่ะ ที่แม่น้ำเนรัญชลาซึ่งเราจะไปกันเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะคะ ปรากฏว่าถาดก็ลอยทวนกระแสน้ำได้จริงดังคำอธิษฐานนะคะ อันนี้นะเห็นไหมเออเนี่ยค่ะสองฝั่งนะคะ ท่านผู้ชมสอง ค่ะ ที่เราเห็นนี่คือแม่น้ำเนรัญชลานะคะ แต่ตอนนี้น้ำแห้งมากเนื่องจากเป็นฤดูแล้งนะคะ แล้วที่สำคัญคือ แม่น้ำนี้ไม่เคยมีการขุดลอกคูคลองเลยนะคะ ความยาวของแม่น้ำนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไมล์นะคะ ความกว้างก็ประมาณครึ่งกิโลเมตรเห็นจะได้นะคะ แต่ข้างล่างจะเป็นทรายที่ตกตะกอนแล้วก็ทับถมมานะคะ ช่วงฤดูที่น้ำหลากก็จะพัดเอาทรายมาที่นี่ แต่ว่าไม่มีการขุดลอกคูคลองเลยก็เลยตื้นเขินแบบนี้แหละค่ะ
නමාමි බුද්ධං ගුණ සාගරන්තං සත්තා සදා හොන්තු සුඛී අවේරා. කායෝ ජිගුච්ඡෝ සකලෝ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณต้นอาชาปาราริโคตนะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเรียกว่าต้นไทรนะคะ ตรงนี้เป็นสถานที่นะคะที่แม่นางสุชาดานะคะ ได้นำข้าวมัทุปายาตนะคะ มาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หลังจากที่ทรงแสดงธุรกิริยาแล้วปรากฏว่ายังไม่เป็นผลนะคะ แล้วแม่นางสุชาดานี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเลยทางพระพุทธศาสนาของเรานะคะ ตรงบริเวณนี้เองค่ะ คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่จริงๆนะคะ เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่ผ่านมาค่ะ วันนี้ลูกก็ได้พาแม่มาด้วยนะคะ ลูกเอาเงินรูปีใส่ไว้ในเรือ แล้วก็จะให้แม่นำเงินนี้ถวายต่อแม่สุชาดานะคะ เพื่อบูรณะสถานที่นี้ต่อไปค่ะ ขอถวายแด่แม่ชาดา ขอถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ เราจะเห็นรูปปั้นนะคะขององค์พระแม่สุชาดานะคะแล้วก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะมีวัวนอนอยู่ข้างๆตรงนี้วัวตัวนี้ก็มีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเป็นโคที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตคือข้าวที่หุงมาจากนมวัวนั่นเองนะคะหลังจากที่องค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้อธิษฐานจิตนะคะแล้วก็ลอยถาดทองคำ คือก่อนที่พระองค์จะมาที่นี่ตามตำนานนะคะมีบางตำนานกล่าวไว้ว่า หลังจากที่พระองค์ทรงแสดงธุรกิริยาที่ถ้ำดงคัสสิรินะคะแล้วไม่ประสบผลสำเร็จพระองค์ท่านก็ได้เดินทางผ่านมานะคะแต่ว่าก่อนที่จะถึงบ้านของแม่สุชาดานี้ พระพุทธเจ้าก็หมดสติไปนะคะแต่ว่าจะมีพราหมณ์นะคะนำนมแพะนะคะเอามาถวายให้ทำให้พระองค์มีกำลังนะคะแล้วก็ได้เดินทางต่อมาจนถึงที่บริเวณนี้นะคะและเมื่อนางเมื่อแม่สุชาดานะคะนำนำข้าวมัทุปายาตมาถวายแล้วเนี่ยพระองค์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าพระองค์สามารถบรรลุนะคะแล้วก็สามารถตรัสรู้ตรงนี้ได้ผ่านความทุกข์ยากเพื่อเพื่อที่จะช่วยเหลือ พุทธศาสนิกชนได้ก็ขอให้ถาดเนี่ยลอยทวนน้ำซึ่งเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยก็นำถาดทองคำนะคะไปลอยตรงบริเวณแม่น้ำเนรัญชลาที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ปรากฏว่าถาดนั้นก็ลอยทวนน้ำได้จริงๆนะคะนี่ก็เลยคือที่มาที่ไปนะคะของของของเอ่อการถวายข้าวมัทุปายาตตรงนี้อะค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่พระองค์ได้ทรงอธิษฐานจิตแล้วก็เสี่ยงทายแล้วเนี่ยเมื่อพระองค์ทรงมีกำลังวังชามากขึ้นนะคะก็เลยได้เดินทางนะคะจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนู้นก็คือตำบลพุทธคยาค่ะแล้วก็ไปเสด็จประทับนั่งที่ใต้ต้นโพนะคะหรือพระศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นเองนะคะแล้วก็เลยได้ทำการตรัสรู้ที่อำเภอพุทธคยาฝั่งตรงข้ามที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้นี้ค่ะ ในวันนี้ก็พาแม่มาทำบุญนะคะแล้วก็ขออธิษฐานจิตต่อแม่นางสุชาดาและองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกขออธิษฐานจิตถวายแด่พระพุทธเจ้า เป็นกุศลแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญกุศลที่ลูกมีทั้งหมดลูกขอถวายแด่พระองค์และขอบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายบรรพบุรุษทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาอารักษ์ทั้งหลายหลวงปู่แบนจันทสโลหลวงปู่กะหลงเที่ยวแก้วหลวงปู่โต หลวงพ่อสดหลวงพ่อฤาษีลิงดำรวมถึงแม่ลุกขเทวดาแม่ตะเคียนทองเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนทั้งหลายสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่กำลังตกทุกข์ได้ยากขอให้พ้นจากทุกข์ที่มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดรวมถึงแม่ธรณีแม่คงคาพ่อนาคาพญานาคเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนทั้งหลายและขออุทิศผลบุญนี้ส่งถึงให้กับแม่สุชาดาด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอสรรพสัตว์ทั้งหลายโปรดจงรับ บุญกุศลที่ลูกได้แผ่ไพศาลไปให้ในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ แม่มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ค่ะก็ตอนนี้เราเข้าไปทำบุญข้างในเรียบร้อยนะคะแต่พอจะเดินออกมาเนี่ยก็ เหมือนกับโผถูเล็กน้อยเพราะว่าทุกที่ทุกถิ่นในอินเดียนะคะก็จะมีแบบนี้ค่ะถ้าบางที่เขาก็จะเรียกว่าว่านิพกที่เขาจะร้องเพลงให้แต่บางที่ก็คือเป็นขอทานแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรามาแล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรสูงนักตรงนี้มันก็เป็นชีวิตหนึ่งที่ทำให้เราได้บทเรียนได้บางอย่างได้สอนได้ไปสอนใจตัวเองนะคะว่า ชีวิตเรามีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเขาอย่าหมดกำลังใจอย่าท้อแท้ง่ายๆนะคะชีวิตต้องสู้ชีวิตมีความหวังค่ะดูพวกเขาเหล่านี้ยากจนกว่าเรานะคะแต่เขาต้องมาเป็นแบบนี้เขาก็ยังไม่ย่อท้อนะคะเขายังมีความหวังอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะว่าถ้ามาคนเดียวถึงแม้เราจะสงสารเขาแค่ไหนต้องพยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าเขาจะมารุมเราเลยแต่ถ้าที่ไหนเป็นระเบียบแบบนี้นะคะถ้าเราให้ได้เราก็ให้พยายามมองมองในแง่ที่เป็นบวกไว้ก็คือว่าเพราะเขายากจนเพราะเขาไม่มีเขาถึงต้องมาทำแบบนี้อย่าไปรังเกียจเขาเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะไปทำบุญค่ะมีอยู่แค่นี้นะคะก็ค่อยๆให้ถ้าเขาไม่แย่งกันก็จะดีมากแต่เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะไม่แน่ใจ
Vandako pate vandana Yaso kiting cha papote Yo mittanang nado bathi Agge yata pajalati Devata virachate
สงสารทั้งนั้นเลยอ่ะพอแล้วแหละให้แต่คนแก่ๆแล้ว
Siriya ajahito hoti
คนนั้น I I give I give already
Yo mittanang nado vathi Gavo tassa pajaya
แม่จ๋าเมื่อกี้เราไปทำบุญกันแล้วนะคะแล้วก็ทำทานด้วยคือที่ไม่เอาแม่ไปโชว์ตรงที่ทำทานตรงนั้นด้วยเพราะว่ากลัวเขาจะมาถึงกลัวเขาจะมาดึงแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็อธิษฐานจิตเสมอนะคะว่าแม่เราไปทำบุญด้วยกันนะคะนอกจากทำบุญแล้วแม่ยังได้ทำทานด้วยกลับไปเที่ยวนี้หนูจะแต่งตัวให้แม่สวยๆเลยนะคะหวังว่าแม่คงได้รับบุญเต็มอิ่มนะคะแล้วก็ชวนเพื่อนๆของแม่มาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ
Dharito pabatato bha Rukkhato pateto naro Choto patetang lavate
อาจารย์
Yo mittanang nado vathi
อาจารย์ อาจารย์
Birulla mula santana Negrodame va maloto Amita napasahate.
යෝ මිත්තානං නදෝ වති එතනහ සච්චවාජ.
ค่ะแม่ก็ น่ากลัวมากนะเมื่อกี้เนาะก็ได้ทำบุญแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์แต่ว่า เออ เมื่อกี้มาลุมถึงเลยแม่ไม่เป็นไรนะคะ เราได้ทั้งบุญเราได้ทั้งทานแล้วนะเขายากจนกว่าเรานะ เราก็ทำทานให้เขาไปนะคะ ก็ไม่ได้นึกรังเกียจอะไร แต่ว่ากลัวเฉยๆนะคะ